สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะวันที่ 22 กันยายน 2567 นะคะพี่น้องค่ะวันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่จะจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะพี่น้อง แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านแต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบเลยนะคะก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะ ใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 21 ก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุด หลังจากวันที่ 20 เข้ามาหนักๆนะคะทุกคน 21 หลุดจ้อยพี่น้อง ใจให้เด่นรอบเช้า 6 และ 5 นะคะมา 9 2 9 3 0 พี่น้องคะมาเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันของรอบบ่ายนะคะทุกคน 9 2 2 9 พี่น้องรอบเช้าหลุดนะคะรอบบ่ายจะให้ 9 และ 8 มา 7 4 5 4 9 มาเข้าหารอบเช้าอีกแล้วพี่น้องเด่นมา 9 นะคะทุกคนคู่ 9 4 4 9 ใจก็บ่ได้จับให้เนาะค่ะพี่น้องคะเอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ 22 นะคะทุกท่านค่ะสำหรับวันที่ 22 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเจได้อยู่ที่ 2 และ 1 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคน 2 ค่ะพี่น้อง 28 27 26 29 24 20 นะคะ1ค่ะพี่น้อง 12 18 17 11 16 19 นะคะทุกท่าน เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ 82 81 86 84 85 89 ค่ะ 7 นะคะ 78 72 71 76 75 74ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นไปพร้อมๆกันค่ะ2 1 8 7 2 8 2 7 1 2 1 8 1 7นะคะ8กับ7รอบบ่ายนะคะทุกคน8 2 8 1 7 8 7 2 7 1นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านจะลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละ4คู่วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนค่ะ สำหรับเลขเด่นประจำวันอาทิตย์นะคะอยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล1 1 1กับ6นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูกันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่2และ1เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น2 1 2 6นะคะ ติดคู่ตัวเด่น1 2 2 1 1ค่ะ1 1 1 6ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวัน8กับ7รอบบ่ายและ1กับ6เป็น8 1 8 6นะคะติดคู่ตัวเด่น8 1 1 8 7ค่ะ7 1 7 6ติดคู่ตัวเด่น7 1 1 7นะคะทุกท่านค่ะเป็นจังใดแน่พี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะมักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านได้ค่ะพี่น้อง สถิติกะมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างนะคะทุกคนตัวเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน นะคะทุกท่านมีเข่ามีหลุดทุกมือเด้อค่ะ ถ้า FC ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP นะคะวันที่ 22 กันยายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆสุขผู้ทุกคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ